ครับครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธซูบารุของเรานะครับ ที่ว่าเราอยู่กันที่งานมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานี วันนี้ผมก็มาเจอกับคุณตะวัน เรียกได้ว่าเป็นผู้จัดการทั่วไปของซูบารุไทยแลนด์นั่นเอง
ครับผมสำหรับปีนี้นะครับทาง Subaru เนี่ยเรามีไฮไลท์ที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับเป็น The All New Subaru Outback
ครับ
นะครับซึ่งในงานปีนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ในระดับภูมิภาคอาเซียนเลยครับผม
ก็เมืองไทยเป็นครั้งแรกเลยไหมของอาเซียน
เมืองไทยเป็นครั้งแรกเลยใช่ครับเป็นที่แรกมาพร้อมกับเทคโนโลยีเสริมความปลอดภัยใหม่ล่าสุดของเราเลย
โอ้โห
ที่เราเรียกว่า Subaru EyeSight 4.0 นะครับ
4.0
ใช่ระบบเสริมความปลอดภัย EyeSight 4.0 เนี่ยจะทำงานด้วยกล้องนะครับกล้องคู่หน้าที่อยู่บริเวณหน้าของรถนะครับ
ครับ
แล้วก็ไฮไลท์
ครับ
นะครับสำหรับ The All New Outback นะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเรามีระบบสแกนนะครับ แล้วก็สังเกตใบหน้า
อ๋อเรียกว่ายิ่งกว่าถ่ายรูปอีก
ระบบสัง โอ้โหนะครับ ถามว่าระบบนี้มันช่วยเหลือยังไงนะครับ เวลาที่เราเข้าไปในรถนะครับ เราสามารถที่จะเซต ค่าการทำงานต่างๆนะครับ ของระบบเครื่องเสียงนะครับระบบแอร์นะครับ หรือว่าการปรับฟังก์ชันต่างๆภายในรถเนี่ย
ครับ
ให้เป็น user เรานะครับซึ่งระบบเนี่ยสามารถที่จะสแกนแล้วก็สังเกตใบหน้าได้ถึง
อ๋อ
5 user เลยนะครับ ตรงเนี้ยจะไม่ได้แค่ว่า อำนวยความสะดวกอย่างเดียว
ครับ
แต่มันยังช่วยเรื่องของความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเมื่อผู้ขับขี่ท่านนั้นนะครับ อาจจะเผลอนะครับ มองโทรศัพท์หรือว่าคุยกับเพื่อนนะครับ
ครับ
เมื่อระบบจับได้ว่า ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ได้มองไปที่ท้องถนนนะครับ ระบบก็จะช่วยเตือนว่า ต้องมาโฟกัสกับการขับก่อน
อ๋อ เดี๋ยวนะเขาเล็งที่ใบหน้าเราเลย
เขาจะช่วยเราถึงเรียกว่าเป็นระบบที่ตรวจจับแล้วก็สังเกตใบหน้านะครับ
บูธซูบารุไปด้วยนะครับ